นอนสบายอะไรเหมียวน่ะนอนนี่นี่ อ่าแกคือหิวนอนนะเหมียวเนาะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียง แม่ดาเรียก
นอนไปเหมียว เคยว่าอะไรแกดอก
เขามาหาเสือพาไปนะฮะ อ้าว สวัสดีครับ ไปยังไงมายังไงเนาะ
เน็ตเป็นไรอะ
เอา สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เน็ตมันเป็นไรเหมียว หมุนหมุนติวติวเลยห่ามึงเอ้ย แบบหมุนอีกแล้วเหมียว ไม่เอา ยังไม่เสียเนาะหน่อย นอนสบายนะเหมียว
ฮอดมาถึงละกันอันคือเห็นอันเพิ่นไปเยี่ยมไปยามว่าคือเห็นไง ตอนถ้าพูดเป็นเพิ่นก็ยังตามไป
มันเป็นไรหมุนอะเหมียว งานบ่ดี เออ
แล้วก็มาฮอดมาถึงแล้วก็เยอะเยอะไป
อืมให้ย่าพาไป
ทางกิน
อะไรนะ อ๋อ
เป็นที่เราสบายดีบออยู่บ้านน่ะ
เออยังทำงานใน
ไม่ได้ไปอาบน้ำอีกเลยไอ้ไม่ใช่ไปเปิดน้ำอาบก่อน เสือมันอยู่นี่คอยเด้อเปิดน้ำอาบไม่ใช่อาบวันนี้อาบในเวียงแล้ว
อ๋อเป็นของเครือเซ็นทรัลเนาะ อืม
ร้อน เปิดน้ำอาบ ทำงานอยู่ที่โรตัส อาบนี่ไหม
ครับ
จะมานี่เด้
มาครั้งมาครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ตอนนั้นน่ะ บวงสรวง อ่าตอนงานบวงสรวง เห็นเห็นมาอยู่
เสีย เสียเสือเอ้ย เสือน้อยหิวขนม โอ้ยเสือน้อยหิวขนมนี่ นี่เร็ว เร็ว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  เดี๋ยวนี่เสือ เร็ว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 อ่ะ นี่เนาะ อืม ง่ายเสือ เฮ้ย ได้ไกลได้แล้ว มียังไงล่ะคนยังไม่มีน้ำกินเลย <laughs> หาอะไรกินสักหน่อย ไม่เหมียว ท่านผมหลอกท่านการดูคลิปวิดีโอผมอะขนาดนะ เขาดูอย่างดีผมเอาหมดแหละ <laughs> ไม่ทันผมหรอก ไม่ทันผมเลย <laughs> ชอบถ่ายชาวบ้านใช่ไหมล่ะ คุณก็ไม่ทันผมนี่นะ <laughs> ถ่ายผมดิ <laughs> ไม่กล้าหรอกมั้ง
ยัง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 
แปดนาที ผมก็ดูได้ ยาวแค่ไหนผมก็ทำมาหมดแล้ว ไม่คุณไม่ทันผมหรอก ผมเชี่ยวชาญการทำคลิปวิดีโอ แล้วผมก็ทำทุกวัน ไม่ต้องให้ YouTube ส่ง ต้องให้ทีม YouTube ส่ง Gmail เตือนนะ ไม่ต้องนะ แต่บางคนเขาก็ถ่ายวันนี้เขาตัดต่ออีกวันหนึ่งก็ลง อันนั้นไม่เป็นไรหรอก คนเราก็มันเหนื่อยจริงๆ ตัดต่อกว่าจะได้ คนก็จะเอาภาพปกขึ้นก็จะนู่นนี่นั่น นะเหมือนกันคนไม่ได้ง่าย อืม ถ้าไม่เหยียบง่ายอย่างนี้ เอาตรงคนตัดต่อไม่เป็นนะไม่บอกให้ อืม
ตรงกลาง ถ้าใครอยู่ตัวนั้นจะภาพมันจะบอก เจ้ามันจะพร้อมแล้วก็โอ้แล้วมันจะ
เดี๋ยวไปเอาฝั่งนี้ขึ้นไปล่ะ ฝั่งฝั่งยาว
อ๋อ ความยาวไว้
โย่ยังไม่ก่อน
มาเฟ่ ถ้าวันนี้แล้วมันลงจะเปิดเขาจะนำมาตีแบบเด้อ คือว่า เดี๋ยวนี้มา
ของเฮาบ่ถูก ของเฮาบ่ถูก อ้าวกลับทาง เอาให้แน่ก็ได้ปะ
ด้านในก็ได้
ถึงถ้าเฮาตก ไปโอเค
อืม
นี้
ว่ามันตรงเสาพอดีเนาะ
ยาวกว่านี้ไหม
มีมียาวสุดๆอยู่พุ่น ยาวสุดเลยอยู่
เอาสองแผ่นนั้นไว้ฝั่งไหนได้สุด ฝั่ง
เนี่ยนะ
ปีตำนานหักเรา
อ้าวไอ้นี่พอดี เอาเอามุมโน้นให้พอดีเอามุมนี้เอาเอา
มุมนี้มันก็ทะลุทะลวงไปนู่น มันติดเหล็กตรงนี้
ระวังล้มก่อน
ฮะ มันมี
ไม่ติดลุก
เอาไปอย่างนั้นเลยบอก อ๋อสอดติดอย่างนั้นเลย
มามามา
นี่เขามีประสบการณ์ก่อสร้างหกสิบปีนะเนี่ย
ฮะ
เขาจะว่าแกเป็นมี
ประสบการณ์ก่อสร้างหกสิบปี
อะไรโอ้ยค่อยไม่ได้ว่าจะไป ไปไหนแค่วางวางค่อยเต้น
มาเสือ
เมื่อก่อนทำทุกวันรู้อยู่แต่นี่ไม่นานแล้ว
มีหน้ามาโทรมาตะกี้ไม่ได้โทรกลับลืม
ฝนตก ฝนตกก็ยังไม่ยังไม่พอชุ่ม มันมันไม่มันมันไม่ชุ่มดินไม่แตกนะดินดินพวกดินก้อนมันยาก ดินแข็ง มันแข็งแต่ว่าตกมัน ถ้าเป็นดินตกซึมไปข้างในตกไปก็แตกเป็นก้อนง่ายอยู่มันทำแข็งได้
หลังจากตีแบตเสร็จแล้วนะฮะก็
เดี๋ยวโบกโบกช่วย
ปูวอยเมดนะฮะปูวอยเมดแล้วก็ต่อไปแล้วก็
ปลูกอะไรนะ เขียนไปปลูกอะไรแต่ใช้ตัวเหว
เตรียมที่จะ
ทำถุงนา
เตรียมที่
เทปูนนะซึ่งก็
มันขาดฝน เมื่อวานก็ถูกอืม
สั่งปูนมาทั้งหมด สามคิวนะฮะคิวละ
เมื่อวานเหวบอกให้คนช่วย
สองพัน บาทก็เป็นเงินหกพัน
โทรไปนี่
บาทนั่นเอง
ตัดปูน
นะฮะ
วัน
ก็คาดว่าน่าจะพอดีนะคุณผู้ชมนะฮะ เอ๊ะเสียงดังมาจากไหน
โอ้ยดีทำมา
อ่ะเขาร้องเพลง
อ๋อ
มันจะเลยหวยมัน
ไป
มีรำเขามีรำนะฮะเจ้าภาพเดินทางมาจาก
จะเน่า มันเน่าโดน
อุดร อุดรธานี
ยาที่มันมันฝนก่อน
เป็นใครนั้นก็ต้องไปดูในคลิปถัดไปช่องเสือพาไป
มันมันมันต้องดู
ดูคลิปนี้เลยก็ได้อ่ะตัดไว้อยู่ข้างหน้านั่นแหละโอเคเอ้ยตัดไว้ข้างหลังดีกว่าเนาะ
มันทัวถุงเมื่อวานอะไรฝนตกโอ้ติดจริงเลย
โอเคนะครับ
คนยุดก่อน นั่งถูกลมไม่ได้หรอกนั่งเก้าอี้ โตถู
มันนอนข้างบนเลยเหรอ
ไปใหม่ ถ้านั่งก้มแล้วมันเมื่อยดิ ถูถูทุกวัน ทุกวันเราเว้นบึ้ง
หมาเอง
โอ้ป่ามัน